สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ อัปเดตภาพยนตร์ Avengers Doomsday กันอีกสักคลิปครับผม คิดว่ามันน่าจะ combo กับคลิปที่แล้วได้ดีเลยครับ จากบทสัมภาษณ์ของ 2 ผู้กำกับพี่น้อง Russo ที่ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างไม่ 24 ชั่วโมงดีด้วยซ้ำ ถึงแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ Avengers 5 แล้วก็ 6 Doomsday และก็ Secret War นั่นเองครับ มีรายละเอียดยังไงกันบ้างหลังโฆษณาเราไปอัปเดตกันครับ หมดปัญหาโฆษณาที่ตัดความฟินเวลาดูวิดีโอ Panda Premium Store บริการ YouTube Premium ราคาเริ่มต้น 19 บาท ใช่แล้วแค่ 19 บาท ไม่มีโฆษณามาขัดจังหวะ แถมยังได้ VIU Premium ฟินฟินฟรีๆไปเลย พิเศษสุดๆ แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง Joonner My รับฟรี YouTube Premium 3 วันครับ มีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ต่ออายุเมลเดิมได้ง่ายๆ อัปเกรดความบันเทิงของคุณได้ที่ @pandapm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ คุ้มแล้ว คุ้มเลยครับ โจและ Anthony Russo ได้เปิดเผยในการให้สัมภาษณ์กับ TechRadar ครับ พูดถึงแรงบันดาลใจสำหรับ Avengers Doomsday แล้วก็ Secret War ครับ ว่าพวกเขานั้นจะดึงแรงบันดาลใจจาก comic ในยุค 80 แล้วก็ในช่วงปี 2015 ที่ใช้ชื่อว่า Secret War ครับ Avengers Secret War ครับ จะเป็นหนึ่งใน 2 ภาพยนตร์ Marvel ที่ 2 พี่น้องตระกูล Russo จะกำกับในอีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่ง Avengers Doomsday ครับก็จะเริ่มถ่ายทำกันแล้ว และบทภาพยนตร์ก็น่าจะเสร็จ 100%ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมี comic 2 ชุดที่ใช้ชื่อว่า Secret War นี่แหละเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่ง Secret War ชุดแรกที่เขียนโดย Jim Shooter ตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 1984 จนถึงเมษายนปี 1985 และชุดที่เขียนโดยโจนาธาน Hickman ครับ ซึ่งวางจำหน่ายในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี 2015 ถึงมกราปี 2016 2 ชุด comic นี้ครับ แม้ว่าจะใช้ชื่อ Secret War เหมือนกัน แต่เรื่องราวนั้นต่างกันพอสมควรทำให้แฟนๆครับสงสัยว่า comic book ชุดไหนจะส่งผลต่อ Avenger ภาคที่ 5 และก็ 6 มากกว่ากัน โดย Joe Russo ได้ตอบคำถามนี้ครับว่าพวกเขานั้นมักจะสร้างเวอร์ชั่นของพวกเขาเองเสมอ โดยใช้ comic เป็นแรงบันดาลใจอย่างหลวมๆเพียงเท่านั้น แต่พวกคุณรู้ไหม ผมเติบโตมากับ comic ชุดดั้งเดิม นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมหลงรัก comic Marvel ซึ่งก็คือฉบับ original ปี 1984 ส่วนของปี 2015 ที่เขียนโดยโจนาธาน Hickman Joe Russo เองก็บอกว่านั่นก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน และทั้งสองชุดแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นเราจะดึงเอาแรงบันดาลใจจากทั้งสองชุดมาผสมผสานเข้ากับหนังทั้งสองเรื่องของพวกเขา จากคำตอบของ Joe Russo ครับ หมายความว่าเขามีความให้เครดิต Secret War ในฉบับยุค 80 มากกว่างั้นหรือ ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นครับ มันก็จะมีความขัดขัดกันอยู่กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน MCU Phase 4 Phase 5 ก็คือ saga นี้มันคือ Multiverse ใช่ไหมล่ะครับ แต่ Comic Secret War ยุค 80 ปี 1984 จะมีความเป็น Multiverse น้อยหน่อย เรื่องราวคร่าวๆเนี่ยก็คือฮีโร่และวายร้ายจาก Marvel เนี่ยถูกนำตัวไปยัง Battleworld ครับ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ พวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่แปลกประหลาดและต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด โดยฮีโร่อย่างกัปตันอเมริกา Spider-Man กลุ่ม X-Men และ Avenger ได้รวมตัวกันเพื่อหาทางออกจาก Battleworld ในขณะที่เหล่าวายร้ายอย่าง Doctor Doom แมกนีโตและอัลตรอนพยายามใช้สถานการณ์นี้เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง Doctor Doom เป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่พยายามจะควบคุมพลังของ Beyonder ที่ส่งพวกเขามายัง Battleworld เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด เขาสามารถเอาชนะ Beyonder ได้ครับ และได้พลังอันมหาศาลด้วย แต่ในท้ายที่สุดก็ต้องเผชิญกับผลกระทบที่ตามมา นอกจากนั้นในฉบับ Original ปี 1984 เหล่าฮีโร่ยังต้องเผชิญกับ Galactus ผู้กลืนกินดวงดาว ซึ่งถูกดึงเข้ามายัง Battleworld ด้วย รวมไปถึงตัวละครอย่าง Owen Reese หรือ Molecule Man ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ดูมพยายามจะควบคุม เพราะเขามีพลังความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ท้ายที่สุดของ comic Secret Wars ชุดนี้ครับ Doctor Doom ก็สามารถที่จะเอาชนะ Beyonder และได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ แต่เขาก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการควบคุมพลังนั้นฮีโร่และวายร้ายต่างพยายามหาทางกลับบ้าน และเรื่องราวเนี่ยท้ายที่สุดแล้วจบลงด้วยการที่ทุกคนได้กลับคืนสู่โลกดังเดิม ซึ่งสิ่งที่ผมสนใจในหัว comic ปี 1984 นี้ก็คือมันเป็นจุดกำเนิดของ Black Spider-Man ครับ ซึ่งมันเป็นชุดที่ Spider-Man นั้นได้รับจาก Battleworld และเขาก็ใช้ชุดนี้ในหัว comic อื่นๆต่อๆมา คือในช่วงเหตุการณ์ Secret War ยุคโบราณเนี่ย Spider-Man Peter Parker ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเหล่าวายร้ายหนักมาก ชุดสีแดงน้ำเงินของเขานั้นพังเสียหายครับทว่าในระหว่างที่เขาอยู่บน Battleworld เขาก็ได้พบกับเครื่องจักรลึกลับที่สามารถสร้างชุดใหม่ให้กับเขาได้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าชุดนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรียกว่า Symbiote ชุดนี้มีลักษณะเป็นสีดำคาดด้วยลายสีขาว มีความสามารถพิเศษ อย่างเช่น สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามต้องการ มีความทนทานมากขึ้น และเพิ่มพลังให้แก่ผู้สวมใส่ หลังเหตุการณ์ Secret War ในยุคโบราณสิ้นสุดลงครับ Spider-Man ก็ได้นำชุดนี้กลับมายังโลกด้วย และเริ่มต้นใช้มันในการต่อสู้กับเหล่าอาชญากร ในตอนแรกเนี่ยเขาก็ชื่นชมชุดนี้เพราะมันให้พลังเพิ่มเติมและมีความสะดวกสบายในการสวมใส่มากขึ้น แต่ต่อมาเขาก็ค้นพบว่าชุดนี้นั้นมีชีวิตและพยายามที่จะควบคุมจิตใจของเขา ในขณะที่เขานอนหลับนั่นเอง หลังจากนั้นตัวของปีเตอร์ครับก็สามารถหลุดพ้นจากชุดนี้ออกไปได้ โดยความช่วยเหลือของริดริชาร์ดและฮิวแมนทอสก่อนที่เจ้าชุดนี้ที่เป็น Symbiote สิ่งมีชีวิตครับ มันจะได้ไปเชื่อมต่อกับเอ็ดดี้บล็อกนักข่าวที่เกลียดชัง Spider-Man และกลายเป็นวายร้ายที่มีชื่อว่า Venom นั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจุดนี้เองแหละครับที่ผมสนใจ เราอาจจะได้เห็น Black Spider-Man ในหนังชุดนี้ที่จะปิด Multiverse Saga ก็เป็นไปได้ combo ต่อเนื่องมาจากอัปเดตข่าวคลิปที่แล้วครับ ถึงการที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นจะละทิ้งตัวตน และหนัง Spider-Man ภาค 4 เนี่ย ก็จะเป็น part ที่ 2 ต่อเนื่องจาก Avengers Doomsday นั่นเอง ถ้าเกิดว่า 2 พี่น้อง Russo หยิบยกจุดนี้ขึ้นมาเป็นตะกอนชนวน และต่อยอดจนทำให้เราได้เห็น Black Spider-Man มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ ส่วน Comic Secret War ที่เป็นฉบับเวอร์ชั่นล่าสุดในปัจจุบันของโจนาธาน Hickman นั้น ก็จะเกี่ยวข้องกับการทำลาย Multiverse เนื่องจาก Incursion เหตุการณ์หายนะที่ทำลายจักรวาลต่างๆ จักรวาลชนกันทำลายล้างกันจนไม่เหลือซาก เศษเสี้ยวของจักรวาลเหล่านั้นถูกนำมารวมกันและสร้างขึ้นเป็น Battleworld ซึ่งมีผู้ปกครองอย่าง God Emperor Doom นั่นเองครับ ผมนะรู้สึกว่าทิศทางของหนังในตอนนี้มันน่าจะเอ็นเอียงไปใน Secret War เวอร์ชันปัจจุบันมากกว่า แต่จากนี้ต่อไปผมก็ว่าเมื่อ Battleworld มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆ มันก็อาจจะอ้างอิงทั้ง 2 เล่มนี้ mix เข้าด้วยกันก็เป็นไปได้ เพราะว่าถึงตอนนะครับตอนที่แบบ Battleworld เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็คงจะไม่มีความเป็น Multiverse แล้วแหละ เหลือเพียงโลกใบเดียวเหล่าฮีโร่และเหล่าวายร้ายอาจจะต้องเข้าต่อสู้กัน เหมือนหัว comic Secret War ในฉบับโบราณก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ซึ่งที่ผ่านมาจากการสังเกตของผมสองพี่น้อง Russo ที่เคยกำกับหนังของ MCU มาแล้วหลายเรื่อง เอาที่peak ๆเลยก็คือ Infinity War แล้วก็ Endgame สองพี่น้อง Russo ครับมักจะเอาเรื่องราวจาก comic มาเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น เอาฉากบางฉากมาเป็นกิมมิคแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนมันไปให้ลื่นไหลไปกับจักรวาลของหนัง MCU อย่างเช่นใน Infinity War ฉากที่บอกว่า Thanos กำลังมาเดิมทีเนี่ยใน comic มันคือตัวของ Silver Surfer ใช่ไหมล่ะครับ แต่ใน MCU ครับตอนนั้น Silver Surfer ยังไม่โผล่มาแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่โผล่นะ พวกเขาก็เลือกที่จะใช้ฮักแทนในการที่จะส่งสารกับวลีที่ว่า Thanos is coming
Thanos กำลังมา มันมาแล้ว
และที่สำคัญเลยครับผมคิดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นผ่านมาใน MCU ครับ มันจะมีน้ำหนักและเป็นสัดส่วนใหญ่ที่มากกว่าที่จะถูกนำมาใส่ใน Avenger ภาค 5 แล้วก็ 6 ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในการปิด Infinity Saga แน่นอนว่าปัญหาการเชื่อมต่อของหนังแต่ละเรื่องในเฟสที่ 3 ลงไป มันยังไม่ได้ก่อปัญหามากนัก แต่เฟส 4 เฟส 5 ที่จะปิดลงในหนังอีกเดือนครึ่งข้างหน้า ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีปัญหาหนักมากพอสมควรเหมือนกัน ต้องรอดูครับว่าพวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อย่างไร หัว comic Secret War 2 ฉบับนี้อาจจะกลายมาเป็นเรื่องราวสัดส่วนใหญ่ก็ได้ที่ 2 พี่น้อง Russo จะต้องใช้มากหน่อย ในการเอามาเล่าเรื่องใหม่อย่าง Doctor Doom ที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็รู้จักจากที่ไหนมาเลยในเฟส 4 และเฟส 5 เรื่องราวของ comic ทั้ง 2 ฉบับนี้ก็อาจจะมีส่วนสำคัญมากขึ้นมาก็ได้ครับผม จริงๆแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ผมแค่อยากจะมาเสริม แล้วก็เชียร์ Black Spider-Man ครับ เพราะว่าหัว comic Secret War ฉบับโบราณเนี่ยมีการพูดถึง original ของชุด Spider-Man สีดำก็เลยอยากจะมาทำเอาไว้เผื่อ Spider-Man ชุดดำที่เป็น symbiote suit มาจริงๆ ผมจะได้แบบว่าหล่อเท่กับเขาบ้าง ที่นำเสนอเรื่องนี้มาก็พอสมควรเหมือนกันครับผมขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม สนับสนุนการทำคลิปให้ช่องของเราด้วยนะครับ ชมคลิปอื่นๆที่น่าสนใจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ต่อเลยได้ครับ ขอบคุณมากครับผม